สวัสดีแฟนๆ Socialcam นะคะพบกับพี่โบกัสละกันเนาะสำหรับวันนี้เนี่ย เอาเป็นว่านะคะก็ทักทายแฟนๆนะคะ Socialcam ที่น่ารักวันนี้ พี่โบกัสไม่ได้มาแฉดารา แต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าอบอุ่นแล้วก็เบิกบานหัวใจเหลือเกินนะคะตอนนี้เนี่ยถ้าใครมีปัญหาในเรื่องของความรักอกหัก หรือว่ากำลังมีความหวังให้นึกถึงพี่โบกัสไว้นะคะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย ถ้าเราได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในเรื่องของความรักกันแล้วก็เราได้มาแชร์กันในเรื่องของความคิดเนี่ยพี่โบกัสเชื่อว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้น วันนี้พี่โบกัสมีเพลงมาร้องให้ฟังเขาบอกเลยว่ามันไม่เพราะเลยเพราะว่าพี่โบกัสร้องเพลงไม่เป็นเลยแต่ถ้าใช้ใจฟังแล้วมันจะเพราะมากๆไม่รู้ทำไมอยากร้องเพลงวันนี้อะเพลงนี้เลยอยู่ๆก็มาปรากฏตัวในหัวใจ พร้อมมะ เธอไม่ใช่คนที่ฉันเฝ้ารอ เธอไม่ใช่คนที่ฉัน แต่ความจำเป็นทำให้เราใกล้กัน ไม่รู้จะทำยังไง มองที่ไรก็ไม่เคยถูกชะตา ตลอดเวลารู้สึกไม่ชอบด้วยซ้ำไป แต่พอวันหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าตอนไหน พอเปิดประตูหัวใจ ซะงั้นอยู่ๆก็มีแต่เธอมาปรากฏตัวในหัวใจ อยู่ๆไม่รู้ทำไมฉันคิดถึงเธอได้ทั้งวัน จากที่ไม่ชอบก็กลายเป็นใช่กลายเป็นคำตอบในใจฉันความผูกพันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่ลดเลยฉันรักเธอจัง เชื่อได้เลยว่าหลายๆคนคงกำลังจะมีความรักหรือแอบรักนะคะใช้บทเพลงในการสื่อความหมายนะ เอาความจริงมันหวั่นไหว แค่เผลอไปนิดรักเธอทั้งใจ ก็ได้แต่เลยตามเลย มองที่ไรก็ไม่เคยถูกชะตา ตลอดเวลารู้สึกไม่ชอบที่สมไป แต่มาวันหนึ่งสิ่งไม่รู้ว่าวันไหน พอหลุดเปิดประตูหัวใจ ซะงั้นอยู่ๆก็มีแต่เธอมาปรากฏตัวในหัวใจ อยู่ๆไม่รู้ทำไมฉันคิดถึงเธอได้ทั้งวัน จากที่ไม่ชอบก็กลายเป็นใช่กลายเป็นคำตอบของใจฉันความผูกพันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่ลดเลย ฉันรักเธอจัง เอาแค่นี้แล้วเนาะไม่พอเลย ใช้ใจฟังนะ แล้วมันจะเพราะมากๆ ยังไงก็แล้วแต่นะ ความรักเป็นสิ่งสวยงาม ขอให้ทุกคนมีความรักหลังจากที่ ดูคลิปนี้จบแล้วกันนะครับ ขอให้ทุกคนสมหวังกับความรักด้วย พี่ประกาศเชื่อนะว่าความรักอยู่รอบตัว ถ้าคุณมองหามัน ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ